อาชีพในการทำงานของหนิงนะคะ เป็นทั้งดาราพิธีกรนักแสดงแล้วก็เป็นผู้จัดทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง สิ่งหนึ่งที่แบบว่าใช้คุ้มมากๆคือสายตาในงานเบื้องหน้าเนี่ยเราจะต้องเจอทั้งแสงไฟแสงแฟลช reflect ต่างๆ งานเบื้องหลังเองเนี่ยเราต้องนั่งจ้องมอนิเตอร์ งานการตัดต่อเนี่ยก็คือต้องจ้องหน้ามอนิเตอร์ตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งในชีวิตประจำวันหนิงเชื่อว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกันไถ feed ดูอินสตาแกรมดู เฟซบุ๊กเล่น TikTok แสงสีฟ้าของหน้าจอโทรศัพท์มือถือก็อยู่ในตาเราตลอดนะคะ สะสมนานๆวันเข้าค่ะทำให้หนิงเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการปวดศีรษะแบบปวดในกระบอกลูกตา คอยหยอดน้ำตาเทียมหลับตาพักสายตาสักพักนึงแล้วก็หาอะไรเย็นๆมาประคบตาเรียกว่าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วนะคะ แต่ความโชคดีของหนิงคือหนิงเองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของ Oswell Life มาหลายปีแล้ว ก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Oswell Life ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย แล้วเขาก็ได้ทราบถึงสาเหตุของหนิงเขาบอกว่าพี่หนิงบอกเลยว่าอาการทั้งหมดของพี่หนิงเนี่ยมันมาจากปัญหาสายตา เขาก็เลยเอาเจ้าวิตามิน กระปุกนี้ L Bilberry มาให้หนิงรับประทานนะคะ หนิงเนี่ยทานมาได้สักประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยอาการตาแห้งตาล้าแล้วก็ปวดในกระบอกลูกตาเนี่ยมันหายไปสายตาเราเองก็ต้องการวิตามินเหมือนกันต่อเนื่องมาสักพักนึงแล้วค่ะ อาการเหล่านี้ดีขึ้นเยอะมากๆ ถ้าเป็นแบบว่าวันปกติธรรมดาทั่วๆไปหนิงจะทานต่อเนื่องกันนะคะ คือวันละหนึ่งเม็ดตัวเม็ดเนี่ยนะคะ เป็นคล้ายๆ นี่แคปซูลเจลนะคะ แต่ถ้าวันที่อยู่ในห้องตัดแล้วต้องใช้สายตาเยอะเนี่ยอาจจะทานสองเม็ดซึ่งก็